สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแชร์ฝันปันไอเดียพามาทำถั่วแดงสาคูกะทิสดมะพร้าวอ่อนนะครับผมอันดับแรกเราก็จะมาแช่ถั่วแดงไว้ก่อนนะครับประมาณสามชั่วโมงนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะมาต้มสาคูนะครับผมการต้มสาคูต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วเราค่อยเอาเม็ดสาคูลงในหม้อนะครับมิฉะนั้นจะกลายเป็น โจ๊กนะครับผมต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วลงไปต้มนะครับถึงจะได้เม็ดสาคูที่สวยงามนะครับผมต้มไปจนกว่าจะเห็นเป็นไข่กบนะครับผมไข่กบเนาะบางคนก็จะเรียกไข่กบนั่นแหละแล้วค่อยเอาไปล้างน้ำเย็นนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมา ต้ม ถั่วแดงของเรานะครับหลังจากที่เราแช่ไว้แล้วประมาณสามชั่วโมงนะครับผมถ้าสมมุติว่าใครมีเวลามากกว่านั้นก็สามารถแช่ไว้ข้ามคืนก็ได้นะครับผมเพราะว่าจะทำให้ระยะเวลาในการต้มถั่วแดงน้อยลงนะครับลดน้อยลงหลังจากนั้นเรามาจะมาทำน้ำเชื่อมน้ำกะทินะครับผมในระหว่างที่รอถั่วแดงเย็นนะครับผมผมจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลโตนดนะครับใครจะใช้แบบไหนก็ได้หรือว่าน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับผมผมจะมาเคี่ยวกับน้ำกะทินะครับผม น้ำกะทิผมจะไม่มีหัวไม่มีหางกะทิใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะรวมกันทั้งสองเลยนะครับผมแล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆเพื่อละลายน้ำตาลนะครับผมเคี่ยวไฟอ่อนๆเพื่อให้น้ำตาลละลายรวมกับน้ำกะทินะครับผมเติมเกลือนิดหน่อยเพื่อตัดความเลี่ยนนะครับผมการทำขนมหวานนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มบางอย่างนะครับผมที่มีรสหวานมากเกินไปเราต้องเติมเกลือนะครับจะได้รสชาติที่ละมุนมากขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเราจะเคี่ยวกับ ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อให้น้ำตาลของเราละลายไปกับ น้ำกะทิของเรานะครับผมอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ทำไมถึงไม่ใช้ไฟแรงนะครับผมถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้กะทิของเราแตกมันนะครับผมน้ำตาลของเราอาจจะไหม้เพราะว่าเราใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับผมถ้าเคี่ยวไฟอ่อนๆให้น้ำตาลของเราละลายไปกับกะทินี้จะทำให้เราได้ ความหวานแล้วก็ความหอมของกะทิบวกกับน้ำตาลที่คงตัวนะครับผม ขั้นตอนนี้อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับสำหรับใครที่ ทำก็อาจจะต้องเผื่อใจเวลานี้ไว้ด้วยนะครับอย่าเร่งไฟแรงนะครับถ้าไฟแรงน้ำตาลไหม้กะทิแตกมันมันจะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับผมกะทิจะแตกตัวกันเป็นก้อนและเกาะกันเป็นก้อนนะครับจะไม่เป็นสีนวลๆแบบนี้นะครับผม มาหลังจากที่เราเคี่ยวมาสักระยะหนึ่งน้ำตาลเราก็ละลายหมดแล้วนะครับเราก็จะมาเติมถั่วแดงที่เราพักไว้ให้เย็นนะครับผมถั่วแดงที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับผมจะเอาไปล้างก่อนนะครับผมล้างให้เย็นแล้วก็รอมาใส่หลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จนี้นะครับผมหลังจากนั้นผมจะเติมน้ำกะทิอีกสักนิดนึงนะครับผมประมาณสามทัพพีสี่ทัพพีไม่เกินนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ กลิ่นกะทิโดดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ความหอมเพื่อให้มีกลิ่นกะทิโดดขึ้นมานะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเติมสาคูที่เราต้มไว้แล้วนะครับผมสาคูหลังจากที่เราต้มเสร็จเราก็ไปล้างน้ำเย็นให้เย็นเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่สาคูจะได้เป็นเม็ดที่สวยงามแล้วก็ยังมีลักษณะเป็นไข่กบอยู่ด้วยนะครับผม ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่ใส่สาคูลงไปนะครับผมคนสาคูให้เข้ากับถั่วแดงนิดนึงนะครับผมในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี้เราจะใส่มะพร้าวอ่อนที่เราขูดลงไปนะครับผมแบบนี้เลยแต่ก่อนที่เราจะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนี่เราต้องปิดเตาก่อนนะครับผม ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนี่จะได้เพิ่มกลิ่นหอมของมะพร้าวอ่อนเป็นอย่างมากเลยนะครับบวกกับน้ำกะทิ สุดยอดมากเลยนะครับผมถั่วแดงเราก็เปื่อยด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับผมสาคูก็เม็ดสวยงานนี้ อร่อยแน่นอนนะครับผม มาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟตัวเองแล้วนะครับถั่วแดง สาคู น้ำกะทิ มะพร้าวอ่อนนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครมีคำแนะนำคำติชมเมนใต้คลิปได้เลยนะครับผมร่วมพูดคุยกันได้คลิปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ